ผมสวัสดีครับผมมื้อนี้วันเสาร์ครับผมจะมาจัดเมนู เช่นเดิมครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมเนี่ยมีโต๊ะสุดท้ายครับเนี่ย พี่ไทยและการต้อนรับลูกพี่ ทีมงานเชียงกงอะไรซิ่งนะครับผม ของแท้ครับผมจัดเมนูมาครับผม อยาก กินมื้อนี้จัดเมนูลวกไข่หำนะครับเนาะมาครับผม ยาว เดี๋ยวขี่ล้างจานแล้ว ยาวครับผม เช่นเดิมสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ นี่ ขาดไม่ได้ครับมันหอมครับเนาะ สำหรับลวกนะครับเนาะ จะเฮ็ดแบบใดได้หมดเนี่ยย่างอูลวกอ่อม ครับผมต้มกระแซบ ต้มสดนะต้มขมครับผม มาพริก ตำพริก สดบ่ตำก็ได้ครับแซ่บคือเก่า ชูรส น้ำปลา อีเพียเพิ่มน้ำเข้าไปครับเขาจะไปลวกนะครับเนาะ เมนูลวกไข่หลังแต่ ขอบอกแซ่บเด้ครับเด้อ เมนูนี่ ป้าเฮ็ดน้ำจิ้มต่อครับ จิ้มขม อีเพียนะครับที่ต้มเรียบร้อยครับผมบ่มี กินเหม็นกินหยังครับผมกับพอดีแซ่บๆหอมๆนะครับเนาะ ดีน้ำปลา เอาครัวครับผม พริกป่นครับ ชูรสครับเช่นเดิมครับผมหอมครับผม นี่ สำหรับแจ่วขมนะครับเนาะ ของแซ่บต้อง ดีแท้ครับผม ไปครับ เรียบร้อยครับสำหรับลวก ไข่หลังนะครับเนาะนี่ เพิ่นบอกว่าลวกไปลวกมาเพิ่นอยากสดน้ำเพิ่นว่าบ่ใช่ปัญหา แซ่บคือเก่า เลยจัดให้ใส่ถ้วยให้พร้อมนะครับผมเนาะ ได้หมด คันลูกค้าจะสั่ง มีหยังจะเฮ็ดบ่ได้นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ ก็จบแบบสำหรับเท่ๆเช่นเดิมสำหรับ วันเสาร์รอบบ่ายครับผมปิดท้ายรายการประมาณมื้อนี้ประมาณบ่าย 2ครับเนาะสำหรับวันเสาร์นะครับเนาะมา ไปเสิร์ฟครับผม เอาไป เอาลูกพี่
ครับผม
แบบเมนูนี้
โอ้
น้ำให้สดได้พร้อม
อันนี้นะครับพี่
ลวกแต่ว่าน้ำสดไว้
ลวกน้ำครับ
เพื่อ บ่แม่นตำบักหยังก็บ่แม่นตำหงนะตำบักพริก
โอ้ได้การได้การ
แล้วเราพริกไม่ได้เอาพริก
ครับผม โอ้ได้การครับเนี่ย
รอบบ่ายจังสวงเนาะโอ้แน่นอนทีมงานเชียงกง
ครับผม
ทีมงานอะไรสิ่งอะไรสิ่งเชียงกงครับ
เอ
บอกเลยครับว่า
ครับ
ของแท้
สุดยอดครับร้านนี้สุดยอดครับผมร้านนี้
อะ แล้วนี่สุดยอด
สุดยอดครับผม
แม่นว่าแล้ว ทะ
แน่นอนแน่นอน
ลุปลายเลยเนาะ
ครับผมแน่นอน
สุดยอดสุดยอดกับ3 ขวดแล้ว
ของแท้มันต้องมีแบบนี้แก้เขาครับผมสำหรับพี่น้องครับผม
ครับ
ไปครับสำหรับคลิปนี้สำหรับ บ่ายวันเสาร์ครับผม มื้อนี้วันเสาร์นะครับผมจัดไปสำหรับอูเพียนะครับนี่ ของแท้
แซ่บหลายดิ
แน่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 